สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมจะมาสอนลง mod ครับ เฉพาะในแบบว่าในช่องผมนะ เดี๋ยวก่อนแรกก็ไปโหลดลิงก์ไปโหลด mod มาก่อนเลย นี่ลิงก์ mod จะอยู่ใต้คลิปนะครับ นี่ลิงก์นี้นะ ดาวน์โหลด mod skin นะครับผมก็กดไปเลย กดไปปุ๊บมันจะเด้งมาหน้าอย่างนี้นะครับผม ก็กดโหลดเลยนะ นี่ต้องการดาวน์โหลดไปหรือไม่กด ดาวน์โหลดไป กำลังเริ่มดาวน์โหลดครับผม นี่นะครับพอดาวน์โหลดเสร็จเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับผม นี่กดจิ้มไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดมาที่3นะ พิกต้าอะไรสักอย่างนะ กดไป แล้วกดรูปวางตรงนี้นะครับรูปสีเขียวตรงนี้นะตามลูกศร ได้มาแล้วครับ เราก็จะได้3ไฟล์นี้มานะนี่ จะได้3ไฟล์นี้มา กดค้าง เฮ้ยไม่กดไปตรงรูปโฟลเดอร์นี้นะครับ กด จิ้มไปกดแช่นะ กดแช่ไปตรงรูปโฟลเดอร์นี้นะครับนี่ เดี๋ยวไม่ต้องกดแช่หรอกกดคลิกไปนี่ คลิกไปอันนี้ก็กดคลิกไป กดคลิกตรงรูปโฟลเดอร์นะครับไม่ต้องไปกดคลิกตรงนี้นะ กดคลิกตรงรูปโฟลเดอร์ เรากดแช่ กดแช่ตรงหน้าจอนะครับ กดแช่ตรงไหนก็ได้3ไฟล์เนี่ย กดแช่ไปปุ๊บกดคัดลอกนะ ปุ่มคัดลอกนะ ตามเมาส์นะ เรากดไปที่อันนี้นะ หน้าหลักนะครับผมกดไปปึ๊บ เรากดไปที่ Android นี่นะ Android ปึ๊บแล้วก็เลือกที่ Data นะครับผม พอเลือก Data เสร็จแล้วก็ เลื่อนหารูป ROV ปึ๊บนี่เจอรูป ROV แล้ว อันนี้จะเป็นเซิร์ฟไทยนะอันนี้ก็เซิร์ฟเวียดนาม จะลงเซิร์ฟไทยแล้วกัน ปึ้ง แล้วก็จิ้มไปที่ไฟล์ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม นี่เราเจอคำว่า Resource RESOU นี่นะ กดไปครับผม กด 1.46 พอถึงหน้านี้นะครับ พอถึงหน้านี้ก็กดวางไปเลย นี่กดวางตรงรูปเขียวๆนี้ กดจิ้มไป พอจิ้มเสร็จก็กดติ๊กถูก ติ๊กถูกตรงไอ้นี้นะลงทับ แล้วก็กด นี่นะกดอะไรสักอย่างเนี่ยกดมันจะคือแบบว่าเขียนทับนะตามลูกศรเมาส์เลยนะ กดไปครับ นี่ได้แล้ว ก็ไปดูกันในเกม เดี๋ยวไปดูว่าจะติดไหมนี่ได้แล้วนะครับผมที่ลงไปเมื่อกี้ mod ของ KO นะครับ ที่ลงไปเมื่อกี้ก็เป็น mod ของ YO นี่เป็นไง ได้ละกดที่ อ๋อ ลองไปทำตามกันดูนะเอฟเฟกต์ 100% แน่นอน เอฟเฟกต์แบบ 100% อะ นี่พอเข้ามาก็ เป็นหน้าอย่างนี้เลย รับประกันว่าเอฟเฟกต์จากช่องผม 100% แล้วก็ไม่หลุดด้วย นี่ งานโคตรเท่ครับร้อนๆ ปึ้ง ท่าวาร์ปก็ประมาณนี้ ที่จริงมันมีเสียงด้วยนะแต่ผมปิดเสียงไว้ นี่โคตรเท่ครับ